ข้อความจากพระพุทธเจ้า สวัสดีที่รักของฉัน ฉันคือพระพุทธเจ้า และฉันมีความสุขเสมอ ที่ได้กลับมาแบ่งปันภูมิปัญญาของฉันกับมนุษยชาติ ฉันเป็นตัวแทนและก็ออกมาพูดในนามของเหล่าปรมาจารย์สวรรค์ผู้บรรลุธรรม ที่รักของฉัน มนุษย์จำนวนมากยังคงปฏิเสธที่จะเชื่อฟังความจริง แม้เรานั้นจะนำเสนอเป็นประจำทุกสัปดาห์ ยิ่งคุณปฏิเสธที่จะยอมรับมันนานเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งอยู่ในเมทริกซ์มิติที่3โลกเก่านานขึ้นเท่านั้น เราได้กล่าวไปแล้วว่า คุณนั้นไม่สามารถที่จะหลีกหนีข้อกำหนดของการทำงานทางด้านจิตวิญญาณ เพื่อไปสู่มิติที่สูงขึ้นได้ เนื่องจากว่าคุณนั้นต้องพัฒนาจิตวิญญาณภายในจิตวิญญาณของคุณ เพื่อให้ตรงกับการสั่นสะเทือนของโลกใหม่มิติที่5ไม่มีใครที่จะย้ายไปยังโลกใหม่มิติที่5ได้ เว้นแต่ว่ามนุษย์นั้นจะเลี้ยงจิตวิญญาณของตนเองด้วยอาหารทางด้านจิตวิญญาณ เช่น รับฟังความจริง แสดงความรัก และเป็นแสงสว่างในโลก แล้วก็ทำสมาธิแบบเงียบๆทุกวัน การโกรธแค้น หรือว่าเคืองแค้น หรือว่าโจมตีผู้พูดความจริงเท่านั้น ที่จะทำให้พวกเหล่ากลุ่มมืดนั้นมีความสุข คุณลองมองไปรอบๆตัวคุณ และให้คุณนั้นสังเกตดูด้วยตาของคุณเองว่า มนุษยชาตินั้นได้ก้าวหน้าไปแค่ไหน จนถึงขั้นไปสู่การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์หรือไม่ หลายคนประกาศข่าวเหตุการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้น โดยที่พวกเขานั้นก็ไม่ได้ให้หลักฐานทางภาพใดๆเลย มันมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่ทำภารกิจทางด้านจิตวิญญาณ เพื่อจะนำเหตุการณ์เหล่านี้มาสู่โลกความเป็นจริงสำหรับมนุษยชาติ โดยการเพิ่มการสั่นสะเทือนของจิตสำนึกส่วนรวมของประชากรมนุษย์ มนุษยชาติไม่ได้เรียนรู้บทเรียนจากสงครามครั้งก่อนๆ และก็ยังคงตกหลุมพรางของพวกเหล่ากลุ่มคนมืด โดยการจุดชนวนความขัดแย้งทางด้านการทหารมากขึ้นทั่วโลก และนอกจากนี้ พวกเขายังคงเลือกผู้นำประเภทเดียวกัน ซึ่งสนใจแต่ตัวเองและก็อำนาจของตัวเองเพียงเท่านั้น และก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรให้ดีขึ้น เพียงแค่นำปัญหามาสู่โลกใบนี้มากขึ้น ในขณะเดียวกันมนุษย์นั้นก็มักใช้ข้ออ้างใดๆก็ตามที่ทำได้ เพื่อที่จะเสพติดเหล้า สูบบุหรี่แล้วก็เสพยาเสพติด แทนที่จะเผชิญกับปัญหาหรือว่าความทุกข์ของตนเอง คุณจะไม่สามารถก้าวไปสู่มิติที่สูงขึ้นได้ ด้วยการใช้สารเสพติด ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นล้วนมาจากกลุ่มมืด ซึ่งมันตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิง และมันจะพาทุกคนกลับไปสู่มิติที่ต่ำกว่าของการดำรงอยู่ ซึ่งคุณนั้นสามารถใช้เวลาชั่วนิรันดร์ก่อนที่คุณนั้นจะก้าวไปสู่มิติที่สูงขึ้นได้ คุณกำลังหาเหตุผลให้กับตัวเองในพฤติกรรมที่ไม่ดี แล้วก็การตัดสินใจในสิ่งที่เป็นเชิงลบของผู้นำของคุณอย่างต่อเนื่อง และคุณก็ยังคงคิดถึงพวกเขาเหมือนกับว่าพวกเขานั้นเป็นผู้ช่วยให้รอดของคุณ มันจะไม่มีวันพาคุณไปสู่พระนิพพานได้ ดังที่เราได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ เหล่าอาจารย์หรือว่าเหล่าปรมาจารย์สวรรค์ผู้บรรลุธรรมทางด้านจิตวิญญาณของคุณ พวกเขาบางคนนั้นมีชีวิตอยู่นานกว่ามนุษย์ในปัจจุบันมาก และฉันก็โชคดีพอที่จะเป็นหนึ่งในนั้น ฉันหวังแล้วก็รอคอยมาเป็นเวลานานสำหรับอารยธรรมของมนุษย์ที่จะพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ เหนือการสั่นสะเทือนที่ต่ำกว่าของชีวิต ฉันกำลังสอนผู้แสวงหาความจริง เกี่ยวกับหลักธรรมทางด้านจิตวิญญาณของชีวิต และกฎของจักรวาล ฉันใช้เวลาไปกับการใช้ชีวิตแบบพระภิกษุ โดยการทำงานทั้งกลางวันและกลางคืน โดยแทบไม่ได้พักผ่อน เพราะฉันนั้นรู้สึกว่าฉันนั้นสามารถที่จะเปลี่ยนความจริงนี้ได้ ด้วยการนำความตระหนักรู้ แล้วก็ความจริงมาสู่ผู้คน เกี่ยวกับสิ่งที่ถูกต้อง และสิ่งที่ผิดบนโลกใบนี้ ในที่สุดฉันก็ตระหนักได้ว่า มนุษยชาตินั้นยังไม่พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า และก็ไม่เต็มใจที่จะทำงานทางด้านจิตวิญญาณนี้ ในที่สุดฉันก็เลยออกจากโลกนี้ไป โดยฉันนั้นขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้น เมื่อฉันนั้นอายุได้600 ปี และมันเป็นไปได้อย่างไรนะหรือ จงจำไว้ว่าคุณนั้นไม่ใช่เป็นเพียงแค่ร่างกาย แต่ว่าคุณนั้นเป็นจิตวิญญาณของคุณ ที่ถูกสร้างขึ้นจากแสงสว่าง ซึ่งไม่เคยแก่หรือว่าตาย ร่างกายเปลือกนอกของคุณเท่านั้นที่เปลี่ยนไป เช่นเดียวกับหนอนผีเสื้อที่แปลงร่างเป็นผีเสื้อ โดยการเกิดใหม่ในร่างอื่น ผ่านการกลับชาติมาเกิด ร่างกายของคุณเป็นเพียงยานพาหนะที่ใช้เพื่อเคลื่อนที่ในโลกนี้เท่านั้น มันคือการแสดงออกภายนอกว่าคุณนั้นเป็นใครภายในตัวคุณ ผู้คนกลัวความตายในโลกความเป็นจริงนี้มาก ความตายนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากความมืด ซึ่งตั้งอยู่บนการโกหก ไม่มีใครตายหรือว่าจะตายในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ทั้งหมด แม้ว่ามันนั้นจะดูเหมือนไม่เป็นเช่นนั้นก็ตาม แต่ว่าคุณนั้นจะเสียชีวิต หรือว่าถูกบังคับให้ออกจากร่างกายได้ ก็ต่อเมื่อคุณนั้นยอมให้ทำเช่นนั้น โดยที่คุณนั้นมอบพลังงานที่พระเจ้ามอบให้กับสิ่งที่อยู่นอกตัวคุณ ตัวตนที่แท้จริงของคุณคือจิตวิญญาณ ซึ่งก็คือจิตวิญญาณของคุณ ไม่สามารถที่จะถูกทำลายได้ด้วยระเบิดนิวเคลียร์ เพราะว่าคุณนั้นเป็นแสงสว่างบริสุทธิ์ มนุษย์ทุกคนที่จากโลกนี้ไป โดยผ่านประสบการณ์ความตาย และจบลงด้วยการยืนอยู่นอกร่างกายของพวกเขา ในร่างจิตวิญญาณของพวกเขาแทน และพวกเขาก็ตระหนักว่ามันเป็นเรื่องโกหกครั้งใหญ่ และพวกเขาก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่พวกเขานั้นต้องการจริงๆ เนื่องจากพวกเขานั้นกลัวที่จะสูญเสียชีวิต แล้วก็กลัวในหลายๆสิ่งโดยทั่วไป พวกเขาปล่อยให้สิ่งที่เป็นลบ หรือว่ากลุ่มมืด ใช้พวกเขา โดยการควบคุมพวกเขา คุณแค่ไม่จำสิ่งนี้ หรือว่าคุณจดจำไม่ได้ เพราะว่าความทรงจำของคุณนั้นถูกลบออกไปจากชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมด อายุนั้นมีอยู่จริงในโลกความเป็นจริงของคุณนี้เท่านั้น เนื่องจากคุณอยู่ในการสั่นสะเทือนที่ต่ำกว่า และที่สำคัญที่สุด มนุษย์นั้นเชื่อในเรื่องนี้มาก มันจึงฝังรากลึกอยู่ในจิตสำนึกส่วนรวมของมนุษย์ กฎแห่งข้อจำกัดทุกข้อที่คุณนั้นยอมรับ และก็คิดเกี่ยวกับการแก่ชรา กฎทางการแพทย์นับล้านเกี่ยวกับโรคสุขภาพ หรือว่าการขาดแคลนเงินทอง เกี่ยวกับสุขภาพความแข็งแรง ความมีชีวิตชีวา เกี่ยวกับสติปัญญาและก็อื่นๆอีกมากมาย ที่คุณนั้นจะพบเจอในชีวิตของคุณ มันก็เป็นเหมือนกับโปรแกรม คุณคิดว่าคุณจะไปถึงนิพพานได้หรือไม่ โดยทำในสิ่งที่คนอื่นทั่วไปนั้นทำตามๆกันมา แน่นอนว่าไม่ และมนุษยชาตินั้นก็เคยได้พิสูจน์ครั้งแล้วครั้งเล่า ว่าพวกเขานั้นไม่เคยพบกับความสงบสุข ความสามัคคี ความมั่นคง ความเยาว์วัย ความแข็งแกร่ง ภูมิปัญญาที่ชาญฉลาด และพวกเขาก็ประสบปัญหาที่คล้ายคลึงกันมาตลอดชีวิต เนื่องจากว่าพวกเขานั้นมองหาคำตอบสำหรับปัญหาของพวกเขาจากภายนอกอยู่เสมอ และพวกเขาก็ไม่เคยหาคำตอบจากภายใน ซึ่งมันตรงกันข้ามกับกฎของจักรวาลโดยสิ้นเชิง เมื่อฉันนั้นได้ออกจากโลก เมื่อฉันอายุได้600ปี ฉันรู้สึกผิดหวังมากที่มนุษย์นั้น ไม่ต้องการที่จะทุ่มเทความพยายามเช่นเดียวกับฉัน ในการทำงานทางด้านจิตวิญญาณ เนื่องจากว่าพวกเขานั้นไม่สนใจที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบพฤติกรรมในชีวิตของตัวเอง เรื่องราวในปัจจุบันนี้ก็เหมือนกัน มนุษย์นั้นใช้ข้อแก้ตัวใดๆก็ตามที่หาได้ เพื่อที่จะไม่ทำในสิ่งที่จำเป็น เพื่อที่จะเร่งกระบวนการการสู่การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ หรือว่าการ extension โดยมัวแต่เฝ้ารอให้คนอื่นนั้นมาช่วยเหลือพวกเขา ด้วยการบูชาผู้นำอย่างตาบอด และก็เพิกเฉยต่อความจริงเชิงลบที่ชัดเจนเกี่ยวกับพวกเขา พวกเขากำลังเสี่ยงต่อโอกาสที่จะได้เลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่โลกใหม่มิติที่ 5 โดยการใช้ชีวิตผ่านอีโก้หรือว่าอัตตาของมนุษย์ แทนที่จะเป็นทางด้านจิตวิญญาณ การกระทำที่เห็นแก่ตัว แล้วก็พฤติกรรมเชิงลบนั้น จะไม่ได้รับผลตอบแทนสำหรับทุกคนที่ไม่ปรับเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ หรือว่า extension ซึ่งเรานั้นจะอธิบายอย่างละเอียดว่าทำไม หลายคนจะตกใจเมื่อพบว่าสิ่งที่เราพูดไปนั้นเป็นความจริง การเลื่อนมิตินั้นมันจะไม่มีทางลัดสำหรับใครๆ คุณจะต้องพัฒนาจิตวิญญาณของคุณโดยการปรับจิตสำนึก เพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณทุกวัน เพื่อให้ตรงกับความถี่ของโลกใหม่มิติที่ 5 เพื่อไม่ให้ถูกแสงเผาไหม้แล้วก็ถูกบดขยี้ทางกาย โดยมิติที่สูงกว่า แล้วก็คุณนั้นจะสามารถรับมือกับความรับผิดชอบทั้งหมดที่เกิดขึ้นในอาณาจักรแห่งแสงที่สูงกว่าได้ คุณไม่จำเป็นต้องชอบความจริง แต่ความรับผิดชอบของคุณคือการรับฟังความจริงแล้วก็ยอมรับมัน โดยการยอมรับความจริง ชีวิตทั้งหมดของฉันนั้น อุทิศให้กับการช่วยเหลือมนุษย์ที่ต้องการความช่วยเหลือ นอกจากนี้ฉันยังเชื่อมต่อกับภูมิปัญญาของจิตสำนึกจักรวาลสากลทุกวัน ผ่านการทำสมาธิแบบเงียบๆทุกวัน ฉันมักจะอยู่ใต้ต้นโพสูงใหญ่ และฉันก็ได้ปลดปล่อยแสงสว่างสู่โลกใบนี้ หลายคนในพวกคุณนั้นได้เลือกที่จะไม่เลื่อนมิติขึ้นไปข้างบนแล้ว โดยพวกเขานั้นติดอยู่ในพฤติกรรมซ้ำๆของการบูชากลุ่มมืด โดยไม่รู้ตัวว่าจริงๆแล้วคุณนั้นอยู่ฝ่ายของคนที่พยายามทำลายโลกใบนี้ และกำจัดชีวิตทั้งหมดบนดาวเคราะห์ที่สวยงามแห่งนี้ การตัดสินใจครั้งสุดท้ายนั้นเกิดขึ้นโดยพระเจ้าเกี่ยวกับโลกแม่ไกอาซึ่งจะถูกเปิดเผยในเวลาที่เหมาะสมสำหรับจิตวิญญาณที่ตื่นแล้วจะอยู่ภายใต้การปกป้องของกองกำลังแสงแห่งกาแล็กติก การสั่นสะเทือนของพวกเขาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกว่าร่างกายของพวกเขานั้นจะเปลี่ยนเป็นร่างกายแสงอย่างสมบูรณ์จากนั้นพวกเขาจะออกจากโลกเก่ามิติที่3โดยขึ้นไปมิติที่5โลกใหม่ พวกเราซึ่งเป็นเหล่าปรมาจารย์สวรรค์ผู้บรรลุธรรม เราจะทักทายจิตวิญญาณเหล่านี้ด้วยตัวเองในมิติที่5เสาแสงได้ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าอีกครั้งในประเทศไทย ครั้งนี้เกิดขึ้นที่เมืองหัวหิน เสาเหล่านี้นั้นมองเห็นได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็มีเพิ่มมากขึ้น และมีสีฟ้าอ่อน ซึ่งมันเป็นการโจมตีที่คล้ายกันโดยกองกำลังกลุ่มมืด ที่โจมตีประชากรมนุษย์ในสถานที่นั้น กองกำลังแสงแห่งกาแล็กติกเห็นการเปลี่ยนแปลงของสีในชั้นบรรยากาศ ดังนั้นพวกเขาจึงได้ส่งยานอวกาศกาแล็กติกของพวกเขา ไปฟอกอากาศแล้วก็ท้องฟ้าอีกครั้ง เมื่อพวกเขารู้เหตุผลจากครั้งก่อน และผลที่ตามมาก็คือการสั่นสะเทือนเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งเห็นได้จากเสาแสงสีฟ้าอ่อนที่ได้ปรากฏขึ้นเหนือท้องฟ้า กองกำลังเชิงลบหรือว่าพวกเหล่ากลุ่มมืดนั้นได้ส่งเครื่องบินอีกลำไปที่ระดับความสูงที่สูงขึ้น และพวกเขาก็ได้ปล่อยก๊าซที่มองไม่เห็นที่ใช้ทดลองออกมาอีกครั้ง โดยการพยายามวางยาพิษมนุษย์ในเวลานั้น โปรดรับความรักและพรอันสูงสุดของฉัน ขอบคุณทูตแห่งกองกำลังแสงแห่งกาแล็กติก สำหรับโอกาสนี้ในการพูดคุยกับมนุษยชาติ จงติดตามความจริง จากพระพุทธเจ้า ผ่านเอเรนาเวลาเกรส ทูตแห่งกองกำลังแสงแห่งกาแล็กติก Galactic Light Force โดย Boos Day